สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะจะมา random เรื่องความรักนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ความรักของคุณกับเขาอ่ะเป็นเช่นไร ความรักของคุณกับเขาเป็นเช่นไร จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูได้ทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่เกิดทั้ง 12 ราศีแล้วก็ทั้ง 7 วันนะคะ ความรักของคุณและเขาเป็นเช่นไรนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ความรักของคุณเป็นเช่นไรแรนดอมนะ มันมีอาจจะตรงใจใครหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณเนาะนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องไปเรื่อยๆเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะความรักของคุณและเขาเป็นเช่นไรอะความรักของคุณและเขาใช่ปะคนที่ความรักของคุณและเขาเนี่ย คนเนี้ย King of Pentacles เนี่ยก็คือขอเป็นแฟนคุณนี่แหละ เป็นคนที่คุณคุย เป็นคนที่คุณคบ เป็นคนที่คุณเคยสนิทชิดเชื้อ คนที่คุณเคยเจรจา คนที่เคยเจออะหรือคนที่อยู่ในใจคุณอยู่ตลอดเรื่อยมานะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกล คนต่างจังหวัด หรือคนที่อยู่โซนไกลๆคุณหน่อยอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยติดต่อประสานงาน คนที่เคยคบและตัดจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะนะ คนนี้นะคะคือความรักของคุณกับเขาอะนะคะ ตอนนี้เลยนะ มันเป็นความรักกันเหมือนแบบต่อต้านกันอะต่อต้านทางความรู้สึกอะต่อต้านทางความรู้สึก ต่อต้านทางความกระทำมันเหมือนแบบคุณกับเขาแบบต่างคนต่างเก่ง ต่างคนต่างมีข้อโต้แย้งบงการความคิดกัน หรือมีไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยไม่ตรงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะพอมันมีอะไรที่มันไม่ตรงกัน พอมันอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอะมันก็จะแสดงสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองออกมาจนหมด นี่ไงนะคะ มันเหมือนมีเรื่องแบบไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะมันมีความไม่ชัดเจนอยู่ตรงนั้น คบกันนะ คุยกันนะ แต่ไม่ชัดเจน แต่มันเหมือนมีความรู้สึกแบบเหนื่อยๆเบื่อๆช่วงนี้อาการเหมือนแบบเซ็งๆอะคุณเซ็งๆเกี่ยวกับเรื่องความรัก คุณเหนื่อยคุณเบื่อ คุณเบื่อ คุณท้อกับเขาคนเนี้ย เนี่ย กับเขาคนเนี้ยคุณท้อจังเลย คุณเบื่อจังเลย คุณอยากจะอยู่เฉยๆอะคุณไม่อยากจะเหมือนแบบไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือว่าอย่างนั้น แต่ถามว่ารักเขาไหมก็รักแหละนะคะ ก็รักแล้วก็แต่มันมีความเบื่อหน่าย มันมีความท้อ มันมีความไม่รักเพราะเขาอาจจะแบบพูดกับคุณแบบไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือนัดไม่เป็นนัดนะคะ ความรักของคุณมันเหมือนแบบ Page of Pentacles ก็ถามว่าก็รักกันไหมก็รักกันแหละ รักกันแต่เหมือนแบบเหนื่อยจังเลยอะทำไมฉันท้อกับคนนี้จังอะฉันไม่เคยแบบคบใครแล้วฉันรู้สึกท้อแท้จิตใจขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ทำไมเวลาเรา บางคนเนี่ยอยู่ไกลกันนะใครบางคนเนี่ยอยู่ไกลกันมากเลยแต่ไม่เคยที่จะเหมือนแบบปฏิสัมพันธ์หรือมีปฏิกิริยาร่วมกัน คือแรกๆอะรักกันดีมากคุณและเขาอะพอหลังๆอะคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะทำไมเขาถึงได้เงียบไปทำไมเขาถึงได้เหมือนแบบอันนี้เนาะช่วงนี้นะเป็นในช่วงนี้นะ แล้วส่วนคนที่เป็นคู่สามีภรรยากันช่วงนี้ก็มักจะมีปากเสียงบ่อยนะไม่ค่อยได้คุยกันมันเหมือนแบบ ถามว่ารักกันไหมรักกันแต่ว่าต่างฝ่ายแบบต่างที่จะเอาชนะกันต่างฝ่ายที่ต่างที่จะเหมือนแบบ ทำอะไรแล้วเป็นตัวของตัวเองที่สุดอะมันเหมือนแบบ มันได้ปลดปล่อยอะ มันแบบอยากจะไปกับเพื่อนก็ไปอยากจะอยู่ก็อยู่มันเหมือนมันไม่ได้มีการคุยกันหรือเคลียร์กันอะช่วงนี้นะคือสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือคุณกับเขาอะต้องใช้ความนิ่งนะคะใช้ความนิ่งเฉยใช้แบบ อย่าไปปะทะนะคะอย่าไปปะทะคารมอะไรกับเขาถ้าคุณยิ่งปะทะนะ มันก็จะยิ่งร้อนเป็นไฟ นะคะคุณต้องเป็นน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคุณต้องเป็นน้ำบ้างคุณเหมือนแบบสมมุติว่าเขาจะออกไป สังสรรค์กับเพื่อนหรือขอคุณไปแล้วนะคุณก็แบบไม่อยากให้ไปแล้วเพราะคุณรู้แล้วว่าเพื่อนกลุ่มนี้หรือคนกลุ่มนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณก็ต้องเหมือนพูดกับเขาตรงๆอ่ะพูดกับเขาดีๆนิดนึงบอกเอ้ยอย่าไปเลยดีกว่าทำอย่างนี้ดีกว่ามันน่าจะ เป็นผลดีกับชีวิตมากกว่าใช้คำพูดดีๆใช้คำพูดอ่อนหวานนิดนึงใช้จริตเล่ห์กลมารยา ในการดึงตัวเขาไว้อะไม่ให้เขารู้สึกว่าการที่เขาจะไปหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคกับชีวิตเขาหรือคำพูดของคุณ ถ้าคุณยิ่งไปพูดอะไรไม่ดีกับคนคนนี้นะเขาจะไม่ฟังคุณละเขาจะเป็นตัวของตัวเองสุดๆเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่ฟังอะไม่อยากฟังอะเหมือนแบบฟังแล้วก็มันก็ไม่ได้อะไรอะจะไปฟังทำไมอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้นะแรนดอมไพ่เล่าเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณนะความรักของคุณไม่ใช่ไม่โอเคนะโอเคแต่มันเกิดการติดต่อหรือว่าความเข้าใจหน่อยนะคะรักกันแหละแต่ก็พยายามแล้วก็ คุยกันดีๆอะไรเงี้ยตอนนี้คุณก็มีแบบโปรเจกต์เนาะใหม่ๆอะไรเงี้ย ร่วมด้วยกับเขาโปรเจกต์การทำงานมีเหมือนเขาให้ความหวังกับคุณอะ นะความหวังกับคุณนะคะขยายหน่อยนี่ไงคือคนคนนี้ก็คือเขาคนนั้นอะทั้งคุณและเขาอะ คืออาจจะมีแผนที่จะทำธุรกิจร่วมกันหรือทำอะไรร่วมกันหรือ มีแผนแต่งงานอะไรเงี้ยแต่มัน The Fool อะมันต้องการอิสระจังเลยมันเหมือนแบบ ต่างฝ่ายต่างไม่ได้หันหน้าคุยกันอะคุยกันหน่อยค่ะถ้าคุยกันชีวิตมันก็ความรักมันก็จะดีขึ้นเนาะใครที่มาดูในแรนดอมนี้นะหรือ หรือตรงนี้นะ ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ นี่คือความรักของคุณช่วงนี้นะ อาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะ เพราะว่ามันก็จะมีหลายๆคู่ที่เข้ามาเนาะ เริ่มจะมีเนี่ยคุณเนี่ยเริ่มจะมีปากเสียงกัน เริ่มจะเหมือนแบบขัดแย้งกันเพื่อเพราะคนอื่นด้วยนะ ผลประโยชน์เพราะคนอื่นด้วยนี่ไง มีการขัดแย้ง มีไพ่ดาบ เกิดขึ้น มันมีการขัดแย้งเพราะคนอื่น แล้วก็ออกหน้าออกตาออกความคิด คิดเห็นเพราะคนอื่น เพราะคนอื่นทำให้ทั้งคุณและเขากับแฟนคุณเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า หรือกับคนกำลังคุยเนี่ย มันเหมือนมีคนเข้ามากั้นกลางระหว่างคุณกับเขา หรือบุคคลที่3เข้ามาทำให้ความรักของคุณรู้สึกมีเรื่องท้อแท้ใจ มีเรื่องกังวลใจ มันทำให้พลังงานของคุณอะถดถอยลง หรือสิ่งที่คุณกำลังจะเจอตอนเนี้ย มันแย่น่ะ คุณได้วาดฝันอนาคตกับเขาไว้ จับมือกันไว้ จะทำอะไรที่มันดีๆ พอตอนเนี้ยมันเหมือนเป็นช่วงรอยต่อ มันเป็นช่วงเบรกความสัมพันธ์ของคุณและเขา ทั้งคุณและเขาอะความสัมพันธ์มันเอื่อยๆเหนื่อยๆ ไปกันแล้วมันไม่สุดอะ ไปกันแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตอนนี้อะ บางคู่เนี่ยถึงขนาดที่แบบไม่ได้คุยกันเลยนะ ในแรนดอมเนี่ย ไม่ได้คุยกันหรือไปคุยกับคนอื่นมากกว่า หรือไปคุยกับเพื่อน ไปคุยกับคนที่รู้ใจมากมากกว่านะคะ เบี่ยงเข็ม เบี่ยงประเด็นนะคะ ไปคุยกับคนอื่น หรือคุณน่ะก็คุยกับเพื่อนคุณมากขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนแบบฟ้อง เหมือนบอกเพื่อนอะไรเงี้ย เหมือนความรู้สึกว่าความรักของคุณมันไม่ก้าวหน้า คุณก็แบบคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะ เนี่ยนะ King of Pentacles ก็คือการคุยไม่รู้เรื่องเลย คุยกับคนคนนี้ไม่รู้เรื่องเลยความรักของคุณตอนเนี้ย มันเหมือนแบบ ว่างเปล่า มันมีช่องว่างกันเยอะมากระหว่างความรักของคุณและเขานะ ความรักของคุณและเขาอะมันค่อนข้างที่จะมีช่องว่างกันเยอะนะคะ หันหน้ามาคุยกัน วิธีที่ดีที่สุดเวลาคุณคุยกับเขาคำหนึ่งอะ คุณก็จะปะทะ คุณก็จะปะทุ คุณก็จะเหมือนมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันรู้สึกแบบไม่อยากจะคุยเลย เดวิลเหมือนแบบคุยไปเราก็ไม่ได้อะไร มีความรู้สึกว่าคุยคนเดียว คุยกับกระจก คุยกับตัวเอง อะไรประมาณนี้ คุณก็เลยหันมารักตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆ อะไรแบบนี้ คุณไม่อยากจะเหมือนแบบ โอ๊ย บางทีฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้ว เพราะยิ่งพูดไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ยิ่งพูดไปก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะมันเหมือนแบบคุณก็ตรง เขาก็ตรง justice นะคะ justice กับประกบกับ Devil นี่ไง ติดบางคนเนี่ยมีคนอื่นด้วยนะ ใครบางคนหรือเขาคนนั้นของคุณเนี่ยมีคนอื่น เจรจากับคนอื่น พูดคุยกับคนอื่น ทำให้คุณรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ย คุณก็เลยกลับมาหันกลับรักตัวเอง คุณเลยอยากที่จะเหมือนแบบโฟกัสที่ตัวเองเยอะๆ หาเงินทำงานทำธุรกิจ นะคะ ความรักของคุณช่วงนี้มีปัญหานะ คนที่เข้ามาดูเนี่ย วิธีแก้ก็คือคุณต้องโฟกัสเรื่องงานหรือเงิน หรืออะไรก็ตามที่ทำอยู่ตรงนี้นะคะ ในระหว่างที่คุณแบบเจอความรักที่มันแย่ๆนะ ความรักอาจจะเป็นทุกสิ่งในชีวิตคุณ แต่ก็มันก็ไม่ได้หมายความว่าความรักมันจะเดินต่อหรืออะไรไม่ได้ ฉะนั้นคุณต้องรักตัวเอง ดูแลตัวเอง หรือโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองควรที่จะทำ ไม่ควรที่จะทำอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบแย่ลง ถ้าคุณอยากจะพบแสงสว่าง หรือคุณอยากจะทำอะไรคุณก็นั่งสวดมนต์ทำสมาธิ เพราะว่ามันได้กับตัวเอง หรือมันได้กับเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน หรือก็สุขภาพของคุณด้วยนะคะ เมื่อไหร่ 99% เนี่ยความรักมีปัญหานะ ชีวิตมันก็จะแย่หมดนะคะ ชีวิตมันก็จะแย่หมด เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เราเจอความรักที่มันแย่ๆนะ เราก็จะไม่ค่อยมีสติหรอก หลายต่อหลายคนเลย หนึ่งในนั้นก็คือตัวคุณที่เข้ามาดู ดึงสติกลับมานะคะ แล้วก็ ทำให้ตัวเองเป็นเหมือนเดอะซันไพ่ใบเนี้ยนะคะ ให้พลังงานออร่าพลังงานแสงพลังงานที่มีอยู่ตรงเนี้ยมาจับต้องจับตัวคุณให้ทุกๆอย่างมันไหลลื่นไป มันจะได้มีความสุข มันจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทุกข์แบบนี้นะคะ คุณเนี่ยทุกข์มากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก เขาคนเนี้ยทำให้คุณค่อนข้างทุกข์มาก เขาคนเนี้ยทำให้คุณค่อนข้างแบบ ทุกข์ เครียด วิตกกังวล แล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมันด้อยค่าตัวเองอะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ถามว่าเขาเป็นคนดีไหม เขาก็เป็นคนนี่แหละ แต่ขาดการสนใจหรือใส่ใจ ความรักของคุณมันอาจจะจืด มันอาจจะคบกันมานานแล้ว 7 ปี 8 ปี หรือเพิ่งคุยกันเนี่ย มันไลฟ์สไตล์มันอาจจะไม่ตรงกัน มันเพิ่งไม่เห็นแบบ ฉันชอบอะไร ฉันไม่ชอบอะไรตรงนี้ณระหว่างทางนะคะ มันก็ มีสะดุดกันบ้าง แต่มันก็มีวิธีแก้แหละค่ะนะคะ คุณก็ต้องปรับ เขาก็ต้องปรับจูนไปในทิศทางที่มันดี ถ้าคุณอยากจะให้ความรัก มันก็อยู่ที่ตัวคุณเลือกอะค่ะ ว่าตัวคุณอะจะเลือกให้ความรักที่มันเป็นเดอะซัน หรือว่าจะให้ความรักแบบมันแย่ลงมากกว่านี้นะคะ มันจะทำให้คุณแบบมีจิตใจที่มันเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ หรือเป็นแรนดอมที่เกี่ยวกับความรักของคุณช่วงนี้นะคะ เป็นแรนดอมสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากนะคะ แต่วิธีแก้ปัญหาของคุณ คุณก็ต้องตั้งสติรวบรวม ทำสมาธิ ถามตัวเองว่าคุณรักเขาไหม ถ้าคุณรักเขาคุณก็ คบกับเขาต่อไป ถ้าคุณไม่รักเขาคุณก็หยุดชะลอความสัมพันธ์ไป ก็แค่นั้นเองนะคะ มันไม่มีอะไรยากไปกว่าที่ใจของเรานะคะ เราต้องดึงพลังงานของเราตัวเองกลับมา control นะคะ safe zone ตัวเองให้ดี แล้วก็รักตัวเองเยอะๆ อย่าให้ความรักเป็นทุกๆอย่างในชีวิตคุณนะคะ เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตดีกว่า รักตัวเอง ใครมีลูกก็ดูแลลูก ดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่เนาะ เราอาจจะไม่ได้เจอความรักดีตอนนี้ แต่เราอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ดีที่สุดและใช่ที่สุดของเราก็ได้นะคะ วันนี้ ไปก่อนนะคะ หวังว่าแรนดอมนี้นะคะ หรือไพ่เล่าเรื่องเรื่องเนี้ย เรื่องความรักของคุณเนี่ยจะ ตรงใจใครบางคนที่เข้ามาดูเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็จะทำคลิปวิดีโอ random ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องความรักนี้ให้ฟังนะคะ ให้ชมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ